สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมนะวันนี้นะครับมีหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่าโครงการคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยในล่าสุดนี้กระทรวงการคลังจะมีการต่อหรือขยายระยะเวลาออกไปหรือไม่ในส่วนของเฟสสามที่เขาเรียกว่าใช้เงินของรัฐไม่หมดหรือในส่วนของคนที่ไม่หมดจริงๆสามารถที่จะทบไปในเฟสสี่ได้หรือไม่อ่ะวันนี้มีคำตอบจากกระทรวงการคลังมาแบ่งปันนะว่า หนึ่ง ขยายระยะเวลาออกไปไหมในเฟสสาม สอง นะครับผมเงินที่อยู่ในส่วนของเฟสสามเงินของรัฐเนี่ยสามารถที่จะไปทบในส่วนของเฟสสี่ได้หรือไม่นะครับสองคำตอบนี้กระทรวงการคลังมาตอบนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบในวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนิดนึงนะนะครับ กระทรวงการคลังตอบข้อสงสัยนะครับตามที่แบ่งปันนะโครงการคนละครึ่งเฟสสามจะสิ้นสุดโครงการวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สามารถที่จะทบสิทธิ์คงเหลือไปใช้กับนะครับคนละครึ่งเฟสสี่ในปี หกห้า ได้หรือไม่นะครับมาดูข้อมูลกันนิดนึงนะครับ จากกรณีที่เรารับทราบดีครับการประชุมครม.ก็มีมติเห็นชอบโครงการคนละครึ่งเฟสสี่นะซึ่งเบื้องต้นคาดว่าจะเริ่มโครงการนะครับหลังจากจบโครงการคนละครึ่งเฟสสามซึ่งก็ระบุนะครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ทั้งนี้ก็หลายท่านก็มีข้อสงสัยนะครับว่าอู้เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับหลายคนก็เขาเรียกว่าไม่ไม่มีโอกาสได้ใช้หลายท่านก็บอกว่าเฮ้ยเงินเนี่ยนะครับไม่ค่อยมีเติมนะทำให้ยอดเงินนะครับในโครงการคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยยังเหลืออยู่นะถ้าเทียบวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับก็เหลือไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะฮะก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายในการใช้งานเนี่ยแต่ว่าคำนวณดูแล้วนะครับมันก็ยังไม่หมดอยู่ดีเออนะครับผมจะนำยอดดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับผมนะไปทบหรือไปใช้รวมในกรณีที่เปิดเฟสสี่หรือไม่ซึ่งนะครับล่าสุดนี้วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรายงานจากท่านอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุนะครับคนละครึ่งเฟสสามจะไม่มีการขยายระยะเวลาสิ้นสุดโครงการเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบที่น่าสนใจนะไม่ได้มีการขยายระยะเวลาสิ้นสุดนะครับของโครงการจึงขอให้นะครับผมนะประชาชนที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์คงเหลือนะครับรีบออกมาใช้จ่ายก่อนสิ้นสุดโครงการเดือนธันวาคม หกสี่ นี้นะครับอ่านี่ก็เป็นข้อมูลยืนยันนะครับจากท่านอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลเพราะฉะนั้นสรุปนะครับอย่างเป็นทางการสำหรับรายท่านที่สอบถามเข้ามา มีการขยายระยะเวลาไหม นะครับคำตอบคือไม่มีการขยายระยะเวลานะครับก็จะจบอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่ เท่านั้นนะครับเงินที่นะครับผมเป็นเงินของรัฐนะที่เหลืออยู่ในโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะฮะสามารถที่จะทบไปในเฟสสี่ได้หรือไม่นะครับผมคำตอบก็คือไม่สามารถทบไปได้เพราะฉะนั้นเหลือเท่าไหร่นะครับในเงินของรัฐที่อยู่ในแอปพลิเคชันเป๋าตังสิทธิ์ของโครงการคนละครึ่งก็จะถูกตัดออกทันทีณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมอ่านี่ก็เป็น สองคำตอบที่นำมาสรุปแล้วก็แบ่งปันจากทางด้านของกระทรวงการคลังยืนยันตามนี้นะครับไม่ได้มีการขยายระยะเวลาของเฟสสามและไม่สามารถใช้เงินของรัฐโครงการคนละครึ่งเฟสสามไปทบในโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ได้นะครับสองคำตอบนี้น่าจะตอบคำถามสำหรับสมาชิกหลายท่านนะครับที่แบ่งปันแล้วก็สอบถามกันเข้ามานะครับส่วนในเรื่องของระยะเวลาในเฟสสี่นะครับก็ยังไม่ได้ระบุนะครับว่าเริ่มวันไหนแต่ก็แค่บอกช่วงมีนาคมนะครับถึงเมษายนเพราะฉะนั้นเนี่ยกุมภาพันธ์เนี่ยก็น่าจะมีในเรื่องของการที่จะดำเนินการว่าเฮ้ยเราจะต่อไปเฟสสี่อย่างไรนะครับเดี๋ยวไงมาแบ่งปันข้อมูลกันนะครับหลายท่านก็บอกว่าอู้นะครับผมนะนานอีกแล้วเว้นระยะไปอะไรเงี้ยนะครับก็ทางกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็ทางด้านของผู้ที่ดูแลเว็บไซต์แล้วก็ระบบเนี่ยนะครับผมก็ต้องการเคลียร์ข้อมูลแล้วก็อัปเดตข้อมูลนะก็เลยต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรในช่วงของเดือนมกราคมแล้วก็กุมภาพันธ์นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังส่วนในเรื่องของยอดเงินนะครับว่าจะได้รับเท่าไหร่อันนี้ก็ยังไม่ได้สรุปนะสำหรับในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสสี่อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวติดตามกันแน่นอนนะครับว่าจะเป็นเท่าไหร่วันไหนนะครับเราจะเริ่มใช้จริงๆเนี่ยนะครับสำหรับเฟสสี่นะวันไหนกันนะครับอ่านี่ก็เป็นข้อมูลที่มาแบ่งปันสองเรื่องสำคัญในวันนี้นะฮะให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับทราบข้อมูลของโครงการคนละครึ่งเฟสสามต่อด้วยโครงการคนละครึ่งเฟสสี่นะครับขออนุญาตมาแบ่งปันข้อมูลต่อเนื่องสำหรับในส่วนของครม.ที่มีการอนุมัติแล้วก็จ่ายเงินเยียวยาสำหรับผู้ประกันตนนะครับมาตรา สามสาม สามเก้า แล้วก็ สี่สิบ ในกลุ่มคนอาชีพกลางคืนนะครับวันนี้เนี่ยนะครับทางด้านของประกันสังคมเตือนนิดนึงสำหรับคนบันเทิงกลางคืนครับอย่าเชื่อมิจฉาชีพอ้างช่วยรับรองชื่อเพื่อรับเงินเยียวยานะครับมีข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็มาเตือนกันให้ระมัดระวังนะในเรื่องนี้นะครับ ประกันสังคมเตือนกลุ่มบันเทิงกลางคืนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนะแอบอ้างช่วยรับรองรายชื่อเพื่อขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้นะครับ จากที่มีประชุมอย่างที่หลายท่านรับทราบอยู่แล้วนะครับมีการอนุมัตินะหนึ่งเดือนก็คือ ห้าพัน บาทสำหรับอาชีพกลางคืนนะครับรวมไปถึงกิจการบันเทิงด้วยนะครับนายบุญส่งทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับระบุถึงคุณสมบัติผู้ที่จะได้รับการช่วยเหลือหรือเยียวยานะครับจะต้องมีสถานะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า แล้วก็ สี่สิบ นะครับมีสัญชาติไทยทำงานในกิจการสถานบันเทิงนะครับขับผับบาร์คาราโอเกะซึ่งผู้รับสิทธิ์เนี่ยจะต้องได้รับการรับรองการทำงานในสถานบันเทิงนั้นจริง จากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงครับที่จะจดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยหรือกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็ได้นะครับผมอ่านี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับโดยจะเริ่มการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์เนี่ยนะครับโดยลักษณะก็คือผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นก็ลักษณะเหมือนเดิมนะถ้าเรามีสิทธิ์เราอยู่ในเขาเรียกว่าอาชีพนะครับตามข้อมูลข้างต้นแล้วก็มีการรับรองแล้วเนี่ยก็เตรียมนะในการรับเงินซึ่งการโอนเงินรอบแรกนะครับก็จะมีการโอนในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้พร้อมกับครับยังเปิดโอกาสสำหรับกลุ่มคนบันเทิงนะที่ยังไม่ได้สมัครนะเป็นผู้ประกันตนเลยนะก็คือไม่ได้อยู่ในประกันตนมาตรา สามสาม สามเก้า หรือว่า สี่สิบ นะครับท่านสามารถที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ได้นะครับพร้อมกับเราจะต้องชำระงวดแรกให้ทันภายในวันที่ สิบสี่ มกราคม เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเนี่ยนะครับเป็นไฮไลท์สำคัญแล้วก็น่าจะให้กับกลุ่มคนที่ยังไม่ได้มีประกันสังคมนะนะครับในส่วนของอาชีพอิสระนี้ท่านสามารถที่จะสมัครได้แล้วก็สำคัญคือต้องจ่ายเงินงวดแรก ก่อนวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับต่อจากนั้นเนี่ยท่านก็จะต้องให้สมาคมนะที่เรากล่าวไปข้างต้นไม่ว่าจะเป็นสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงก็แล้วแต่ให้รับรองนะภายในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม หกห้า อันนี้ก็เป็นกระบวนการสำหรับกลุ่มใหม่นะนะครับเพื่อขอรับสิทธิ์เงินเยียวยาต่อไปนะครับนางสาวรัตดาแซ่หลีโฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวเตือนนะครับไปยังผู้ประกันตนกลุ่มบันเทิงกลางคืนว่าขณะนี้พบกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อของชมรมกลุ่มศิลปินและก็บันเทิงแห่งประเทศไทยสามารถรับรองออกหนังสือพร้อมใส่ชื่อเพื่อให้ได้รับเงินเยียวยาได้ซึ่งทางชมรมกลุ่มศิลปินและบันเทิงแห่งประเทศไทยนะครับได้มีการเร่งตรวจสอบอย่างเร่งด่วนแล้วสำนักงานประกันสังคมจึงขอเตือนให้ผู้ประกันตนกลุ่มคนบันเทิงกลางคืนโปรดระมัดระวังอย่าหลงเชื่อเป็นอันขาดนะครับโดยความห่วงใย จากสำนักงานประกันสังคม หากผู้ประกันตนมีข้อสงสัยนะครับท่านสามารถติดต่อหรือโทรสอบถามสายด่วนสำนักงานประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตกันสำหรับในส่วนของกลุ่มบันเทิงที่อยู่ในอาชีพอิสระมาตรา สี่สิบ ก็แล้วแต่ หรือมาตรา สามสาม สามเก้า ก็แล้วแต่นะครับผมเพราะฉะนั้นมาตรา สามสิบสาม เนี่ยโดยรูปแบบก็มันระบุชัดอยู่แล้วนะฮะท่านก็จะได้รับอัตโนมัติอยู่แล้ว เตรียมแค่บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้นไว้สำหรับกลุ่มมาตรา สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ ท่านจะต้องมีการรับรองนะครับจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงเสียก่อนนะท่านถึงจะได้รับนะครับรวมไปถึงกลุ่มใหม่ที่ท่านจะสมัครนะครับก็เช่นเดียวกันเมื่อท่านสมัครสิ่งที่ท่านจะต้องรู้เมื่อสมัครแล้วจะต้องจ่ายเงินชำระงวดแรกก่อนวันที่ สิบสี่ มกราคม แล้วก็ให้สมาคมดนตรีหรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงเนี่ยนะครับผมรับรองก่อนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ท่านถึงจะได้รับสิทธิ์ในเรื่องของการเยียวยา ห้าพัน บาทในครั้งนี้นะครับอ่ะเอาละก็ขออนุญาตมาอัปเดตนะครับแล้วก็มาเตือนภัยกันให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับในกรณีที่ท่านได้รับสิทธิ์นะครับก็ระมัดระวังในเรื่องนี้นะครับที่เกิดขึ้นนะครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องลำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ